สวัสดีค่ะ
ได้ยินครับเชิญครับผมครับ
ขออย่างด่วนเลยนะคะ
ไม่ต้องด่วนมากนะไม่ต้องด่วนมากนะอ้าวพูดได้เลย
คือ อ๋อ ก็ดิฉันกับสามีแต่งงานกันนะคะ
ครับผม
และ แล้วมีลูกติดสามีหนึ่งคน
ครับ
ตอนนี้สามีกับดิฉันยังมีชีวิตอยู่ทั้งคู่นะคะ
ครับ
ลูกก็อยู่แล้วก็ดิฉันกับสามีเนี่ย จดทะเบียนสมรสนะคะ
ครับ
แล้วก็ภายหลังจากจดทะเบียนสมรสก็ได้ซื้อที่ดินซื้อสังหาริมทรัพย์อะไรต่ออะไรนะคะ
ครับ
ตอนนี้อยากเรียนถามว่าดิฉันมีลูกหนึ่งคนในทะเบียนสมรสเนี่ยนะคะ ลูกของตัวเองนะคะ
อืม
คือตอนนี้มีลูกตัวเองหนึ่งคน
ครับ
ลูกติดหนึ่งคน
ครับ
อืม
บรรลุนิติภาวะหมดแล้วตอนนี้อยากเรียนถามว่า
ครับ
ถ้าสามีเสียชีวิต
ครับ
โดยที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่
ครับ
อืม
ที่ดินในสมรสทั้งบ้านทั้งที่ดินเนี่ยนะคะ จะเป็นของจะต้องลูกเลี้ยงเนี่ย
ครับ
จะต้องถูกแบ่งไหมคะ
คืออย่างนี้นะฮะหลังจากที่สามีเราเสียแล้วเนี่ยถ้าเป็นสินสมรสเนี่ยก็ต้องแบ่งให้สามีครึ่งหนึ่งนะ
อ่า อืม
ถือว่าเป็นกองมรดกครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นของเราครึ่งหนึ่งนะอีกครึ่งหนึ่งของสามีเนี่ยที่เป็นกองมรดกเนี่ยก็จะตกทอดแก่ทายาทโดยธรรม
ครับ
ทายาทโดยธรรมจะประกอบด้วยลูกติดหนึ่งคน
อืม
กับลูกเรากับสามีอีกหนึ่งคน
อ่า
แล้วก็บวกกับเราอีกหนึ่งคน
อ่าสามละ
ทรัพย์นี้ทรัพย์ของสามีครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะตกออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน
ครับ
นะก็มีสิทธิลูกที่ติดกับสามียังมีสิทธิอยู่ครับผมนะคุณสุวรรณาครับผมครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับครับ
เข้าใจ
ครับสวัสดี
อ่า
แล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้มา
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างด่วน มาแบบด่วนเลยนะ
ด่วนมากแล้วได้ด่วนแล้ว <laughs>
ด่วนมากแล้วก็ตอบด่วนเลยแล้วก็เข้าใจเลยครับผมนะ
แต่สามียังไม่เป็นไรนะเออ
ความจริงแล้วเนี่ยกฎหมายเขาเขียนไว้เพื่อคุ้มครอง
เออ ครับ
สิทธิของทายาท
เออ
ซึ่งแม้แต่เป็น ลูกคนแรกที่ไม่ได้ติด
ลูกติดหรือไม่ติด
ก็ถือว่าเป็นบุตรด้วยเหมือนกันชอบด้วยกฎหมาย
เป็นโบสนะอืมครับติดมาก็คือลูกนั่นแหละมามีใหม่มีลูกก็คือลูกอีกเหมือนเกิด
นะครับผมนะ ครับผมครับ